พ่อหน่อย
อ่าพูดเลย
คุยอะไรหนูคิด
อาจจะ
คิดไม่ออกอะ
วันวันที่ยี่สิบสองมีนาเป็นวันอะไร
วันที่สิบสองมีนาเป็นวันอะไร
ยี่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 สิบสองยี่สิบสองอ่ะ
วันที่ยี่สิบสองมีนาเป็นวันอะไรเงี้ยไม่แน่ใจ
ไม่รู้ของของเอ่อวันสำคัญแล้วเปล่า เอาฝนจะมาหามักอ่ะ เอาฝนจะมาเป็นวันอะไรวันวันยี่สิบสองมีนาเป็นเป็นวันอะไรลูก มักรู้ปะวันอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอสำคัญปะวันพระปะ วันวันหยุดปะ
ไม่รู้
วันหยุดข้าราชการปะ
ไม่รู้
ไม่รู้อะ
ไม่รู้
ไม่รู้จริงอ่ะ
ไม่รู้
เอาฝนจะมามาหามักวันที่ยี่สิบสองมีนาเพราะอะไรไม่รู้อะ
ไม่รู้
มักก็ไม่รู้เหรอ
ใช่ไม่รู้
เอออยากอยากได้อะไรอยากอยากได้อะไรจากอาฝนยี่สิบสองมีนา
ไม่รู้
เอาอยากได้อะไรความถามพ่ออยากได้อะไร
ฮะ
อยากถ่ายถ่ายถ่ายให้ฝนดู
เออ
เออถ่ายแล้วถ่ายแล้วให้ฝนให้ฝนเอาฝนจะช่วยช่วยบอกมา ยี่สิบสองมีนาอยากได้อะไร
พิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่าเหรอ
อ่าพิซซ่า
แต่เป็นอะไรไม่รู้ใช่ปะ
ใช่
เออ เอาฝนจะมาหา
วันพุธวันพุธเด่นหนูไม่รู้วัน
อ๋อวันยี่สิบสองมีนาเป็นวันพุธ
น่าจะวันพุธอะ
ไม่ใช่วันพระ
ปฏิทิน
วันสำคัญเปล่า วันสำคัญทางทางศาสนาไทยปะ
หืม
วันสำคัญแบบวันหยุดราชการปะไม่ใช่เนาะ
ไม่รู้ว่าเปิด Google
อ๋อแต่ฝนจะมาหาใช่ปะ
ปฏิทินนะ
อ๋อแต่เราก็ไม่เราไม่รู้นะวันยี่สิบสองมีนาเป็นวันอะไร
เออ
ไม่ต้องดูไม่ต้องดูแล้วไปถึงไม่คงไม่มีบอกแล้วเราเราต้องเรียนมาเราต้องรู้แล้ว
ไม่รู้อะ
ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้จริง
บอกฝนดิ
บอก
บอกว่าอยากกินอะไรบอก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 อยากอยากอยากกินอะไรมากๆพิเศษ
พิซซ่า
นะ
พิซซ่า
เหรอพิซซ่าจริงบอกมองกล้องนี่มองกล้อง
อะ
มองกล้องเนี่ย <laughs> เหรอแต่แต่ไม่รู้วันที่ยี่สิบสองมันคือวันอะไร
กล้องพิซซ่า
ไม่รู้จริงอ่ะ
ยี่สิบสองคือวันพุธแต่ไม่รู้ว่าสำคัญคือวันอะไร
อ๋อมีนานะยี่สิบสองมีนาคมนะ <coughs> ไม่รู้เป็นวันอะไรสำคัญ สำคัญสำหรับมักปะ
สำคัญ
สำคัญปะ
จะ
มักว่าคิดมักว่าคิดว่าสำคัญสำหรับมักเปล่า
สำคัญ
เอาฝนถึงมาหามักยัง
สำคัญ
เอ้าทำไมอ่ะ
น่าจะวันสำคัญไม่เอาผลวันว่างงาน
ไม่รู้ว่าฝนมาหามักเพราะอะไรไม่รู้นะ
ว่างงาน
ฮะ
ว่างงานนะ
เอาฝนว่างงาน <laughs> โอเคบอกเอาฝนนะบอกเอาฝนเนี่ยจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
รักนะเอาฝน
แล้วฝน
มาหามักด้วย
ด้วย
อย่าลืมพิซซ่านะ
อย่าลืมพิซซ่านะ
เอาฝนกับหมูอะไรอันไหนใหญ่ตัวใหญ่กัน
เอาฝน
เอาฝนใหญ่กับหมูอีกเหรอ
เอาเอาเอา
อ่ะอ่ะช้างกับหมูเอาฝนเหมือนอะไร
ช้าง
ช้าง <laughs> โอเคเออแค่นี้เนี่ยเออโอเค
เอาเอาเอาไหนรูป